ลูกเผือกเพียบเลยนี่ โอ้นี่วันหนึ่งก็ วันหนึ่งก็ขุดได้เยอะเนาะ
วันนี้เสร็จแปลงเนี้ย
วันนี้เสร็จ
เสร็จ
อะไรเนี่ยนะ
ใช่
โอ้ เร็วไง
วันนี้ก็เสร็จ
เพียบเลยเนาะ
ทางฝั่งโน้นน่าจะน่าจะหัวใหญ่กว่า
ใช่ แถบโน้นหัวใหญ่กว่านี้
อันนี้มันหัวจะเล็กไปหน่อย เขาบอกว่าตรงนี้มันห่างไว้หน่อย
ห่างปลูกห่างเนี่ย ถ้าปลูกไม่ห่างราคาเงี้ยได้ได้ดีเลยอ่ะ
ครับ
แจ้งความเด้อมาท่ายมัวเด้อ
<laughs>
ก็จะมืออาชีพอย่างนี้ต้องแลกมาด้วยบาดแผล
โอ้ย เกือบทุกวัน ใหม่ๆก็ไม่เก่งหรอก พอทำไปทำไปก็เก่ง
ใช่ มือโปรแล้ว
ทำวันแรกๆอะรายวันไม่ได้นะ
อ๋อ
ไม่ได้รายวันเพราะว่ายังไม่เก่ง
ผมได้อะ
ได้เหรอ วันแรกอะนะ
ผมพูดทีมแต่นายผมได้สี่ร้อยวันแรก
แล้วโอเก่งไว้
แน่นอน
เก่งไว้ <laughs>
อะไรนี่ปกตินี่ที่ทำนี่คือเหมาเหมาใช่ปะ
เมาเมาเป็นกิโล
อ๋อ เหมือนกระชายอะกระชายเขาก็ฉีดกันเป็นกิโล
เหรอ นี่เมาเป็นกิโลกัน
ก็ยุติธรรมดีนะ
ใช่ คนทำทำเร็วก็จะได้เยอะไง
ใช่
คนทำช้าก็จะได้น้อย
ยุติธรรมทั้งสองฝ่าย ใช่ครับ
ใช่ ก็ตะก็ต่างคนต่างขุดไง
เขาแบ่งคู่ไงเขาเป็นคู่คู่คู่
ต้องต่างคนต่างขุด
เขาเป็นคู่เป็นคู่ไง
นึกว่ารวมทีมอาหาร
ไม่ไม่ ตอนเมื่อก่อนเนี่ยรวมกัน ทีเนี้ยคนทำเร็วก็ได้น้อยไอ้คนทำช้าก็จะได้เยอะไปเสียเปรียบไง
เสียเปรียบ ไอ้คนทำช้าเสียเปรียบไอ้ได้เปรียบไง
ใช่
คนคนใหม่ๆนะช้าหน่อย
ใช่
คนมืออาชีพ
ทีนี้พอแยกกันเงี้ยใครทำแยกเป็นกิโลไปเลยเงี้ยมันก็ไม่นั่งพักด้วยไง
ใช่
ไม่นั่ง
ตอนนี้จะแข่งกันเองแล้ว
แข่งแข่งกัน
จะแข่งกันเองแล้ว
ไม่นั่งพักยิ่งถ้าเป็นหัวใหญ่ไม่นั่งเลยนะ
อ๋อ
หัวใหญ่ไม่นั่งเลย
ก็ยิ่งยิ่งทำไวก็ได้เยอะได้มากอ่ะ
ใช่
มันก็ดีนะ
คนนี้ก็ยิ่งเร็วเนอะ
<laughs>
ว่าคนนู้นเร็วคนนี้ก็ยิ่งเร็ว
ใช่
เขาก็ แลก
นิ้วนิ้วทุกมือก็ไม่ใส่
แลกมาด้วยบาดแผล
นี่ก็คมแล้ว
คนทำช้าก็มีนะ
อ๋อ
ทำช้าก็ได้เงินน้อย คนทำ ทำเร็วก็ได้เงินเยอะ
อ๋อแต่เขาก็จะจะจับกันเป็นคู่เป็นคู่
แบบไม่ไม่เร็วทุกคนไง
จับเป็นคู่คู่
สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊เอ๋มาขุดเผือกที่ นางแอ่ง ตำบลหนอง หนองหญ้า อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
ต้องเอาสวิงช้อนนะ
อยู่ใกล้ๆบ้านวันนี้ออกจากบ้านตีห้าครึ่ง ออกจากบ้านตีห้าครึ่ง ขับรถมาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้วค่ะ อยู่ใกล้แม่น้ำแควน้อย ก็จะลงแม่ไปแม่น้ำแม่กลองค่ะ
หัวหน้าห้วยยังทองกูก็ไปแล้วนะ
ตอนนี้เผือกราคาดีมากนะคะ
ถ้ามันสว่างจนนั้น เราแอบตัดก็ได้
ข้างๆนี้ก็ปลูกอ้อย ปลูกผักก็มีนะคะ
จะประกาศอะไรมืด
ยาม
แล้วแม่งปล่อยปลา
วันนี้
มึงอยากได้กินดีไหม
ขุดวัน
มีแต่ปลา
แรกของ ของตุ๊จีนนะคะ เมื่อวานเป็นวันถือ
เอากินตัวทั้งตัวพอได้เอาไปนั่งเป็น เรียบร้อย เป็นเป็นผ่านไพ่นะเบ็ดนะ
กูนี่สุดยอดเลยล่ะ กูไม่ร้อยเลย ตกตาตกปลาที่
<laughs> เจ้าของเผือกนะคะ
ยายชูของนี้สิ
<laughs>
ก็ไม่รู้
เจ้าของเผือก
ไม่รู้ ลูกชายเจ้าของเพื่อ
เป็นคนทำเผือกนะคะ
ยายเป็นคนตัวช่วยเขา
เอ่อ ยายช่วย
ยายเป็น
เออ
ยายคอยถอนหญ้าทำหญ้าให้นะคะ
คนใจยาก
ยาให้ เขาก็ปั้นน้ำฉีดยาเพื่อร่างกายพักร่างนี้มัน
แต่ยายก็เก่งนะ ทำได้ต้องหลายไร่อ่ะ
เนี่ยไม่รู้แหละทั้งหมดเนี่ยตั้งดงมาเครือมาเนี่ย
เหรอ
ทำคนเดียว
เออ ยายเก่งอ่ะ
คนเดียว
หลายไร่ด้วยเนี่ย
ไอ้พักนี้ร้อนนะตอนบ่ายมันได้ออก ออกแต่ตอนเช้าสิบโมงมาเลยก็สามสี่โมงลูกชายก็รับกลับบ้าน ร้อน
ลูกชายพามาส่ง
อ่า
บายบายรับกลับ
เหมือนตอนสี่โมงตอนเช้านะก็รับกลับ
สิบโมงเช้า
ตอนเช้า
ล่ะ
ถ้าถ้าครึ้มๆก็ได้ทั้งวัน ถ้าหากว่าแดดร้อนพักนี้ไม่ได้ตอนบ่าย
อืม
ไม่ได้ทำอะไร หวานก็มากวาดในกันในกงตำทางนี่ไอ้รถตัดใบอ้อย เดี๋ยวเพื่ออะไรไอ้คน มือบอลไปเลย
นี่ของใครพล
โอ้ ใส่ครึ่งกิโลเลย
ยี่สิบเจ็ด
ผมทำไมใส่น้อยกว่าข้างบน
อะไรนะคะ
ทำไมใส่น้อยกว่าข้างบนใช่ป่ะสแกนลงป่ะ
ใช่ ยี่สิบเจ็ด
เสร็จแล้วป่ะเนี่ย
เสร็จสิ สามสิบสาม
เขาแกว่ามันกี่ตันเนี่ย
ที่ตันก็ช่าง
เอาให้เสร็จจะได้ รีบไปนครสวรรค์
มันอยู่ใกล้ใคร
นครสวรรค์รออยู่ยี่สิบกว่าไร่
โอ้โหเยอะเยอะ
ใช่ค่ะ
เขามีที่มาก
ก็เขาก็ปลูกกันหลายคนนะ
อ๋อ
ปีปีที่แล้วมีสองคน ปีนี้เพิ่ม ถ้าทำได้เงินดีก็ปีหน้าน่าจะเพิ่มอีก เนี่ยก็รีบรีบขุดอยู่เนี่ย ว่านัดเขาไว้แล้ว ไม่อยากเลื่อนอีกอ่ะ
<laughs> ลูกสะใภ้บอกว่าเมื่อวานไม่มาเออวันเที่ยวเขาวานถ้าหากเออไม่มาวานนี้แหละเดี๋ยววันนี้โทรให้มาคุดแหละบอกว่า
จ้ะก็หยุดหยุดสองวันไง
ลูกสะใภ้ ก็ใช่ดิ
วัน วันไหว้กับวันวันเที่ยววันถืออะหยุด
เที่ยว
ต้มผัดกินได้ มือคัดมือชะมั่ง <laughs> คนเดียว
<laughs> ยายแกแข็งแรงเนาะ
ครับ เขาก็ <laughs> ออกกำลังกายอยู่เรื่อยๆ
อืม แข็งแรง
แปดสิบเอ็ดแล้วอะ
แปดสิบเอ็ดแล้วเหรอ
ครับ
แข็งแรงอะ่ะ
เขาก็ยังออกไลน์ช่วยทำไร่
สาวๆน่าจะสวยนะ เพราะหน้าตาแกสวย
ใช่ครับ ตอนรูปตอนสาวๆ
อืมสาวๆอ่ะน่าจะสวย ไม่ได้หรอกเท่าแก่ขอมาจะสิบปีแล้วไม่ได้เลย
ของมันยังไม่ครบ
เท่าแก่ขอมาจะสิบปีแล้วอะ ยังไม่ถึงคิวมั้ง
เท่าแก่ต้องไปทวง ใช่
ทวงก็ไม่ได้หรอก
บอกว่าพรที่ขอไปเมื่อไหร่จะถึง
อืม
ก็อะไรนะ ก็ทุกคนวันที่หนึ่ง
ใช่
เออ
เขาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
หนูก็ว่าอย่างนั้นแหละเท่าแก่
แล้วขอ ขอมาจะเป็นสิบปีแล้วยังไม่ถูกสักที
ไปขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
เออ
ก็ทุกวันที่หนึ่งตอนนั้นเขาข้องกันได้ก็ทุกกันบานทุ่งเลย
แล้วจะสิบปีแล้วอะยังไม่ถูกเลยอะ สงสัยเขาให้รอตามคิว
รอไปก่อนยังไม่ถึงคิว
รอไปก่อนยังไม่ถึงคิว
นึกว่าไปขอพรอะไรขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
คนรับรอง
นี่เราได้สี่ตันเศษๆนะคะ
อย่างนั้นเขาขอกันหมดแล้วมั้งนะ
สี่ตันกว่า
เป็นไงพี่เบนบอกแล้วว่าได้
จริงๆมันต้องได้ขั้นต่ำสิบห้าตันนะ
ถ้าเผือกเสมอกันก็มีเจ็ดแปดตันแหละ
อืม ใช่ครับปลูกครั้งแรกยังไม่ใช่มืออาชีพ
ห้างเนี่ย
สี่ตันกว่าแล้วมั้งนะ
ถ้าเราไล่ตัน
ต้องรอบที่สองอ่ะ
ธรรมดาเพื่อถึงเรื่องนี้มันต้องได้ไล่สองตันเนี่ย ห้าง
ว่าถ้า
เพื่อรวมอะไรสองตัน
ถ้าเผือกมันเสมอกันก็มันดีกว่านี้นะต้องมีทั้งเจ็ดแปดตัน
โอ้ยถ้าเกิดว่าเพื่อมันธรรมดาแล้วแปดตันสบายเนี่ย พอดีมันนะเนี่ย
เอออย่างน้อยต้องแปดตันว่าไหม
เผือกทำง่ายไหมเนี่ย
ก็เผอิญมันห้าง
ไอ้วัยรุ่นไปไหนกันหมดวะเนี่ย
โอ้ยไม่ไหวแล้ววะ
ไหม
ข้านั่งนานไม่ได้เลยอย่างนี้
เอาโต๊ะสิ
โต๊ะก็นั่งไม่ได้อีกอะ กันดารเป็นที่อะไร สบายก็ไม่ได้
มันปวดท้องด้วยเนี่ย
ที่จริงมันนั่งได้เยอะนะนั่งได้คนนั้นเนี่ยก็นั่งนานไม่ได้เป็นที่อะไร ชีวิต
ตาแดงมัน
ฮะ
คือดีก็หมู่บ้านนี่อีก
ให้กูยืนอย่างเดียวเนี่ยไม่รู้ นั่งต่อก็จะนั่งนานไม่ได้ไม่เห็นเลย
หมู่บ้านนี่
พรุ่งนี้ขึ้นรถตีห้ากันเนอะ ไม่ไกลใกล้ๆ
ใครมีน้ำนมบ้าง
ข้ามี ข้าละม้วนละอย่างเงี้ยเรื่อง
เขามันต้องไปซื้อยาใครเขาเอาน้ำนมเล่า
ใช่ครับน้ำนมต้องน้ำนมอ่อน
ไปหาหมอ
ซื้อยาหยอดตาน่ะ
เดี๋ยวข้าวมาหาหมอ
ไปดอกข้างกลัว
บอบอมาหารถ
น้ำนมใครวะพี่ลี
ไม่มีหรอกน้ำนมใครจะมีน้ำนม
มีไม่มีแม่ลูกอ่อนสักคน
มีมี
ครึ่งวันขุดหมดแล้วนะคะ
ใครอ่ะ ไม่ได้มา
ไม่ใช่ที่บ้านนะเกียรติอะ
อ๋อ เออแกก็ห้ามแม่นั่งลูกแกดิ
ไปไม่ได้เสียตังค์ดิ
ตะเกียบเมื่อวันกินโต๊ะจีนทำไมไม่มา
ไม่มันนานจัง
ไอ้เพื่อนซีอ่ะอย่าอ่อนถามหานะ
เขาเรื่องเอาเลยครับ
ทำไมแกจะพูดกันดีกับเท่าแก่มั่งไม่ได้หรือไง
ใช่
นักเกียรติเป็นอะไรกับเท่าแก่เปล่า
ชาติที่แล้วไม่ถูกกัน
ทำไมไม่ค่อยถูกลงล็อกกันเลยเนี่ย
อย่าว่าลูกเขาก็เหมือนกัน ชาติที่แล้วอ่ะนักเกียรติเขาเป็นเจ้านาย
นักเกียรติ
ของขึ้นอ่ะ กองเองเลย
กองเองกองไม่ไหวอ่ะ
ไอ้แกเคยกล่องผมปะเนี่ย
เคย
เฮ้ยวันนี้ก็ไปซ้อมวันนี้ขับไปซ้อมเพื่อนกันนี่นะสองถุงไอ้สองหัว
มาใส่ตรงนี้ไง
ตัวรอไปตั้งห้องเลย เราย้ายไปแทบก็ได้ ตั้งจากสเปรย์เข้ามา ตรงกระปาดเล็กด้วยนะ ตรงปาดเล็กนะ เอาใหญ่ไหม ใหญ่ไม่มี ตรงกระปาดเล็กเดี๋ยวพอถึงกระดอก
เกียแทนไหนละแม่น
ไก่มาไก่ไก่ เดี๋ยวส่งให้ลุงเมินเลย
ตอนนี้ก็เหมือนนั่งตากแดดอยู่
คิวอยู่ไหนดิ
กากบาลหรือไก่วะ
เล็กไป โอ้ยังไม่มี
โอ้แล้วมันค่อยได้
ฮะเอา อะไรเนี่ย
เออจะก้าวไปได้เลย
คิวอยู่ไหนดิ
นี่อะไรตัวไก่
โอ้ย จ้าจะเฮ็ดเลนเฮ็ดหัวโอ้ เปิดเช็ดคอร้อยเลย ที่ไหนได้พวกเราคอทองแดงนะขอแป๊บนึง พันคอ
วงมาท่าน
ระวงระวงยังไม่ได้เหมือนเด้งานปิดทองเก่ามือเก่ามือไปเด้ ตกปลาเอาตกปลาเอาตกปลาตกปลา
คุณต้องการแน่เลยนี่
แล้วต้อง แล้ว
เฮ้ยมันค่าต้องเพื่อนไม่ได้หรอก
หกสิบ เอ็ด